แพทย์หญิงคนนี้หายตัวไปในวันที่เกิดเหตุการณ์ 911 โดยที่คดีนี้นะครับกลายมาเป็นหนึ่งในคดีคนหายที่โด่งดังที่สุดคดีหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคุณหมอคนนี้ เธอหายไปไหนกันแน่ ไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผม diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจะมาเล่า EP ที่
267 ครับ
โอ้ EP นี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง EP เลยที่ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องธรรมดานะแต่จู่ๆทำไมไปผูกกับเหตุการณ์สำคัญได้
ใช่แล้วเรื่องราวนี้นะครับมันไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ 911 ที่ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันนะ ถ้าใครที่ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปตามหาข้อมูลกัน เพียงแต่ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเป็นถึงคุณหมอด้วยนะ
อืม ค่ะ เออ ว้าว
คุณหมอคนนี้นะครับอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยจู่ๆเธอก็หายตัวไป
อืม
ไอ้วันที่เธอหายตัวไปเนี่ยกลับเป็นวันเดียวกับวันที่เกิดเหตุการณ์ 911 แล้วว่ากันว่าเธอเนี่ยเข้าไปอยู่ในตึกนั้นนะครับ
เอ้า
แต่มันก็มีทฤษฎีหรือว่ามีการสืบคดีออกมาที่บอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้หายไปในตึกนั้นแต่ครอบครัวของเธอเนี่ยกลับบอกว่าเธอเนี่ยหายไปในตึกนั้นแน่ๆ
อืม เออแล้วเรื่องราวมันยังไงกันแน่
ก็ต้องไปรอฟังกันใน EP นี้กันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก่อนจะไปเรื่องราวกันเพื่อนก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ
และใน EP นี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ คดีการหายตัวไปของ Sneha Anne Phillip เนี่ยเป็นหนึ่งในคดีที่โด่งดังมากๆนะครับในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ 911 นะครับโดยที่เดี๋ยวในเรื่องราววันนี้เดี๋ยวเราจะขอเรียกเธอว่าแอนแล้วกันนะครับเพื่อที่ให้สะดวกเนาะเพราะว่าชื่อเธอเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับโดยที่เรื่องราวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่ว่าเธอเนี่ยหายตัวไปอย่างปริศนาในช่วงวันที่เกิดเหตุการณ์ 911 อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าใครคือแอนฟิลิปคนนี้นะครับเธอเนี่ยเป็นแพทย์หญิงอายุ 31 ปีกำลังทำงานอยู่ในเมืองนิวยอร์กนะครับแล้วก็ได้แต่งงานกับนายรอนริเบอร์แมนนะครับซึ่งเป็นแพทย์เหมือนกัน โดยที่เธอนะครับมีนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างที่จะร่าเริงรักเพื่อนฝูง แต่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตที่ก่อนเธอจะหายตัวไปนะครับว่ากันว่าเธอเนี่ยมีความเครียดในการทำงาน แล้วก็ความกดดันในการทำงานเนี่ยสูงมากๆนะครับคือพูดได้ง่ายเนี่ยเธอในช่วงเวลานั้นเนี่ยตกอยู่ในภาวะที่ยากลำบากมากๆในการที่เธอทำงานอยู่จนกระทั่งวันก่อนหน้าที่เธอจะหายตัวไปนะครับวันที่ 10 กันยายนปี 2001 ในตอนเย็นวันนั้นเองเนี่ยแอนนะครับได้ไปซื้อของที่ห้าง Century 21 นะครับอยู่ใกล้ๆกับตึก World Trade Center นะครับโดยที่กล้องวงจรปิดเนี่ย จับภาพเธอไว้ได้เป็นครั้งสุดท้าย และหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าก็ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลยนะ โดยที่ในวันนั้นเนี่ยถามว่าเธอไปทำอะไรที่นั่นนะครับ เธอไปซื้อเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวหลายชิ้นนะครับ ซึ่งข้าวของเหล่านี้เนี่ยในเวลาถัดมาเนี่ยตำรวจไปค้นบ้านค้นห้องของเธอหลังที่เธอหายตัวไปนะ ก็ไม่พบเลยว่าเธอเนี่ยซื้อมาแล้วก็มาไว้ที่ห้อง นั่นก็หมายความว่าไอ้ตอนที่เธอหายตัวไปเนี่ยเธอหายไปพร้อมกับข้าวของเหล่านั้นนั่นเองจนกระทั่งในวันที่ 11 กันยายนนะครับก็เกิดเหตุการณ์ 911 ขึ้นนะครับกับเครื่องบินแล้วก็ตึก World Trade อย่างที่เรารู้กันนั่นเองนะไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ยขอข้ามไปแล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆที่อยากรู้เรื่องราวเนี่ยก็อาจจะต้องแบบรอให้ได้มาทำคลิปหรือว่าตามอ่านข้อมูลจากที่อื่นดูก่อนนะครับโดยที่อย่างที่บอกไปนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยแอนนะครับหายตัวไปไม่ได้ไปทำงานนะครับเพื่อนที่ทำงานเนี่ยก็แจ้งไปยังครอบครัวนะครับว่าแอนเนี่ยไม่มาทำงานแอนหายไป ส่วนทางฝั่งครอบครัวของแอนเนี่ยเชื่อนะครับว่าแอนเนี่ยน่าจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ในตึก World Trade มากกว่า เพราะว่าที่ทำงานของเธอกับตึก World Trade เนี่ยมันอยู่ใกล้กัน แล้วด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยเป็นคุณหมอนะชอบช่วยเหลือคน นั่นก็หมายความว่าเธอเนี่ยอาจจะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในตึก World Trade ในช่วงเวลานั้นหรือละแวกใกล้เคียงนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะแบบติดอยู่ในซากตึกที่ถล่มลงมา แล้วก็อาจจะเสียชีวิตในที่นั่นก็ได้นะครับและเมื่อตำรวจนิวยอร์กนะครับพยายามจะสืบสวนข้อมูลของเธออย่างจริงจังแล้วนะครับ แล้วก็ได้พบว่าตัวเธอเองนะครับมีปัญหาในที่ทำงานนะครับ โดยที่มีรายงานว่าเธอเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการเข้างานไม่ตรงต่อเวลานะครับ รวมถึงมีรายงานเรื่องการดื่มและเรื่องคดีร้องเรียน เธอเนี่ยถูกพักงานจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีรายงานว่าเธอเนี่ยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกับคนในครอบครัว แล้วก็ชอบออกไปในช่วงเวลากลางคืนไม่รู้ออกไปทำอะไรนะครับซึ่งทางสามีของเธอนะครับพอเห็นว่าทางตำรวจเนี่ยพยายามระบุว่าเธอเนี่ยหนีหายไปจากบ้านไม่ได้อยู่ในตึก World Trade นั่นแหละสามีของเธออย่างรอนนะครับจึงพยายามค้นหาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็ได้จ้างนักสืบเอกชนที่ชื่อว่าเคนแกลนนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ FBI นะเพื่อที่จะสืบสวนเบาะแสเพิ่มเติมโดยที่นักสืบแล้วก็สามีของเธอนะครับได้ตรวจสอบบันทึกการซื้อขายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเธอนะครับรวมไปทั้งเทปจากกล้องวงจรปิดจากห้างที่อยู่ใกล้เคียงนะแล้วก็ได้พบว่ามีข้อมูลที่สนับสนุนว่าเธอเนี่ยอยู่บริเวณแถวตึก World Trade นะครับในช่วงคืนวันที่ 10 และก็พบว่าเธอเนี่ยน่าจะอยู่ในล็อบบี้ของตึก World Trade นะครับจากภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นเอง ส่วนเรื่องเทปของกล้องวงจรปิดนะครับที่ได้มาเนี่ยตำรวจนะครับบอกว่ามีการพบภาพของแอนนะครับในช่วง 8:43 นาทีนะครับออกมาจากอาคารของ World Trade Center เนี่ยประมาณ 5 นาทีก่อนเกิดเหตุการณ์เครื่องบินพุ่งชนนะครับตำรวจบอกว่าภาพมันไม่ชัดนะครับภาพเนี่ยมันดูเป็นเหมือนกับเธอ แต่ก็อาจจะไม่ใช่เธอก็ได้เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันดูไม่ออกนะครับแต่รูปร่างเนี่ยมันดูคล้ายกับเธออย่างมากเลย รวมถึงหลังจากวันนั้นนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์ที่มีการใช้พวกการเคลื่อนไหวทางบัญชีเงินของเธอต่างๆเลย รวมไปถึงการใช้บัตรเครดิตก็ไม่มีอีกด้วย ส่วนร่างของเธอเนี่ยไม่เคยถูกพบ แล้วก็ไม่เคยอยู่ในรายชื่อที่ยืนยันผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ 911 อีกด้วยนั่นก็หมายความว่าจากการที่เธอหายตัวไปเนี่ยทำให้ตำรวจเนี่ยเชื่อว่าเธอหายตัวไปก่อนเหตุการณ์ 911 นั่นเอง มันก็มีเพียงแค่ว่าพยานกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาปกปิดกันเอาไว้นะว่า นางแอนคนนี้เนี่ยอยู่ในตึก World Trade ในช่วงเวลานั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอนะครับต่อมานะครับครอบครัวเนี่ยพยายามต่อสู้ทางกฎหมายอยู่หลายปีเลยนะครับเพื่อให้ชื่อของแอนเนี่ยถูกบันทึกอย่างเป็นทางการว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อ 911 นะครับจนสุดท้ายในปี 2008 เนี่ยศาลได้ตัดสินให้ยอมรับว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ 911 ในวันนั้นนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าให้เดานะครับว่าทำไมญาติถึงพยายามที่อยากจะให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเหยื่อของ 911 เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคือถ้าเธอหายตัวไปแบบหายไปเลยอย่างที่ตำรวจบอกเนี่ยมันหมายความว่าเธอหนีออกจากบ้านนะครับแต่ถ้าบอกว่าเธอเนี่ยหายตัวไปเพราะว่าเธอเข้าไปเป็นฮีโร่ช่วยเหลือคนในตึก World Trade จึงทำให้เธอเป็นหนึ่งในเหยื่อเนี่ยมันก็ทำให้เธอเนี่ยดูแบบมีชื่อเสียงดูมีความรับผิดชอบต่อสังคมดูเป็นฮีโร่ขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็ไม่ต้องระบุว่าเธอเป็นบุคคลสูญหายอีกด้วยนั่นทำให้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ไดมอนด์เดานะครับอันนี้เดานะเดาว่าน่าจะเป็นเหตุผลนั้นนะครับโดยหลังจากนั้นนะครับพอเธอเนี่ยได้ถูกตัดสินว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อจากเหตุการณ์ 911 แล้วนะครับผลที่ตามมาก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าง City Clerk แล้วก็ City Medical Examiner นะครับได้เพิ่มชื่อของแอนฟิลิปเนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งในบันทึกของเหยื่อเหตุการณ์ 911 นะครับแล้วก็ได้ถูกสลักชื่อของเธอไว้บนแผงอนุสรณ์ National September 11 Memorial นะครับซึ่งนี่เองนะครับก็ทำให้คดีของเธอเนี่ยจบลงไปแบบเหมือนจะ happy ending นะเธอเนี่ยได้รับการบันทึกชื่อว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อผู้เสียชีวิตใน 911 เพียงแต่ว่าสื่อหลายๆฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าเธอเนี่ยหนีไปมากกว่านะซึ่งมันก็มีทฤษฎีหลายๆอย่างเลยที่จะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังต่อนะครับก็ต้องไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคส EP นี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อไป
สำหรับใน part ของฝนวันนี้ค่ะก็สมชื่อเลยนะคะนั่นก็คือการวิเคราะห์เนาะจากเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดที่เดมอนได้เล่าให้ฟังเนี่ยจากคดีที่แบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปนะคะแล้วจู่ๆเนี่ยมันมากลายเป็นว่าเธอเนี่ยก็เป็นเหยื่อของเหตุการณ์ 911 ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยค่ะ part ที่1เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลักฐานอะไรที่ทำไมจู่ๆเนี่ยถึงถูกสรุปได้ว่าแอนเนี่ยเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ 911 ว่ากันว่าที่ที่แอนอยู่อาศัยนะคะแล้วก็เส้นทางที่เธอมักจะใช้ในการกลับบ้านในช่วงระหว่างที่เธอเลิกงานนะก็จะเป็นรอบระยะเวลาเช้าประมาณ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าพยานบุคคลที่เป็นสามีเนี่ยได้เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังถ้าย้อนกลับไปในวันเกิดเหตุค่ะเราก็จะรู้ไทม์ไลน์ของเธอนะคะว่าได้ออกไปในคืนวันที่ 10 กันยายนนะคะแล้วก็กลับมาที่บ้านคือพูดง่ายคือจะต้องกลับบ้านในเช้าของวันที่ 11 กันยายนโดยเส้นทางที่เธอใช้ในการกลับบ้านนะคะมันก็จะเป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านตึก World Trade Center สิ่งหนึ่งที่สามารถยืนยันสิ่งนี้ได้ค่ะมันคือเทปของล็อบบี้นะคะในช่วงระยะเวลาประมาณ 8:43 น.
ซึ่งเทปจากอาคารค่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งออกจากอาคารนะคะ5นาทีก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดมันก็จะเป็นหลักฐานที่เห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยออกจากตึกนะคะ5นาทีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์9/11ขึ้นถ้าคนคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นนะคะคือแอนจริงๆมันก็จะเป็นไปได้สูงเลยค่ะว่าตัวของเธอเองเนี่ยจะอยู่ใกล้โซนที่เกิดเหตุซึ่งมันเป็นจุดที่อันตรายโดยศาลอุทธรณ์นะคะก็ให้ความสำคัญกับเทปนี้มากๆเลยนะแล้วก็มองว่าเทปนี้นะคะมันเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยแหละว่ามันมีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าแอนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตนะคะจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น นอกจากนี้นะคะมันก็ยังมีหลักฐานในเชิงพฤติกรรมของแอนอีกนะคะที่บ่งบอกว่าตัวเธอเองก็ไม่ได้ตระเตรียมการที่จะหนีไปไหนค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็มาดูในเรื่องของหลักฐานทางการเงินว่าเธอเนี่ยได้มีการถอนเงินจำนวนมากออกจากบัญชีลักษณะเหมือนกับคนที่เตรียมตัวจะหนีหรือเปล่าซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็การต่ออายุพาสปอร์ตต่างๆนะคะก็ไม่มีค่ะพูดง่ายๆก็คือในเชิงพฤติกรรมเนี่ยเธอไม่ได้มีอะไรหรือหลักฐานอะไรที่บ่งบอกได้เลยว่าต้องการที่จะเตรียมตัวหนีออกจากชีวิตเก่าแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไร้ร่องรอย และนอกจากนี้นะคะด้วยความที่แอนเธอเองเนี่ยก็เป็นแพทย์นะมีความเป็นไปได้ค่ะว่าถ้าในวันนั้นจริงเนี่ยเธออยู่ละแวกนั้นแล้วเกิดเหตุการณ์ในวันขึ้นแพทย์นะคะเมื่อเห็นคนที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บค่ะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเข้าไปช่วยเหลือซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยการที่เข้าไปมันก็อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้ จากที่เล่ามาทั้งหมดค่ะมันก็เลยทำให้ part ที่1นะคะหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียงพอที่จะหามาได้เนี่ย มันนำไปสู่ข้อสันนิษฐานที่ว่าแอนเนี่ยน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นแต่เรามาดูใน part ที่2กันค่ะว่าในความที่ดูเหมือนกับว่าจะปิดจบสมบูรณ์แบบแล้วมันยังมีความขัดแย้งอะไรเหลืออยู่อีก part ที่2ค่ะเรามาดูในข้อจำกัดของหลักฐานกันซึ่งถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะคะดูเหมือนกับว่าหลักฐานที่ฝนได้เล่ามาในข้อที่1เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะครบแล้วใช่ไหมล่ะในการที่จะปิดคดีหนึ่งได้แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าณคดีนี้เนี่ยมันยังขาดหลักฐานสำคัญอยู่อย่างนึงนั่นก็คือหลักฐานทางกายภาพหรือร่างของแอนนั่นเองโดยเราเนี่ยจะเรียกหลักฐานส่วนนี้นะคะว่าหลักฐานตรงละกันเนาะโดยที่ไม่มีภาพถ่ายยืนยันเลยนะคะว่าแอนเนี่ยเธออยู่ในตึก World Trade Center หรือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีร่างหรือชิ้นส่วนใดๆที่สามารถที่จะยืนยันตัวตนของเธอได้ว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตณตรงนั้นจริงๆแถมคุณภาพเทปของล็อบบี้เนี่ยก็ไม่ดีอีกซะด้วยอย่างที่บอกไปค่ะว่าเทปของตึกอาคารที่บอกไปในข้อแรกใช่ไหมคะว่ามันมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเดินออกจากตึก5นาทีก่อนเกิดเหตุก็จริงแต่ด้วยคุณภาพของเทปค่ะมันก็ไม่ได้ชัดเพียงพอที่จะเห็นหน้าผู้หญิงโดยตรงแล้วจะบอกได้ชัดๆว่าคนคนนั้นเนี่ยคือแอน นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานบางส่วนอีกนะคะนั่นก็คือรายงานของ NYDP ค่ะเป็นบันทึกพฤติกรรมส่วนตัวนะคะซึ่งพฤติกรรมเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วแอนเนี่ยก็มีปัญหาส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาการดื่มการมาทำงานสายปัญหาในที่ทำงานเนี่ยนะคะรวมถึงคดีร้องเรียนค่ะซึ่งไอ้คดีร้องเรียนเนี่ยภายหลังเนี่ยก็ถูกแก้นะคะว่า รายงานในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเท็จแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะจากพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรารู้นะคะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เครียด แล้วก็มีปัญหากับที่ทำงานแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะบางคนนะคะหรือคนบางส่วนเนี่ยก็กลับมองว่าหลักฐานพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะแล้วก็ศาลก็มองว่าหลักฐานพฤติกรรมพวกนี้เนี่ยสามารถมองได้ด้วยเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วหรือว่าแอนเครียดมากๆก็อาจจะหนีไปมีชีวิตใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสรุปเรื่องราวนี้เนี่ยได้อีกมุมมองหนึ่งได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งพอข้อเท็จจริงมันไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าเธออาจจะจงใจหายตัวไปก็ได้เพื่อที่จะทิ้งชีวิตเก่านะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออาจจะถูกใครลักพาตัวไปหรือเป็นการหายตัวไปแบบจงใจซึ่งมันก็ไม่มีหลักฐานที่จะมายืนยันข้อนี้ต่อเอาละค่ะต่อไปนะคะข้อที่3ค่ะซึ่งถ้าจากที่ได้ฟัง part ที่เดมอนได้เล่าใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่าตัวของแอนเองเนี่ยคือพอมันไม่พบร่างเนาะมันทำให้ไม่สามารถที่จะสรุปการตายได้แล้วก็ไม่รู้ว่า เธอเนี่ยเสียชีวิตจริงๆไปเมื่อไหร่หรือหายตัวไปกันแน่ใช่ไหมคะซึ่งในตอนแรกเนี่ยศาลก็ได้ตัดสินว่าแอนเนี่ยเธอเสียชีวิตในวันที่10กันยายนนะคะแล้วก็ถ้าถูกตัดสินเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าแอนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตึก World Trade Center เลยแต่แล้วจู่ๆค่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่จู่ๆเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็กลับคำตัดสินค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าทางครอบครัวเนี่ยเขาก็ได้มีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลนะคะแล้วก็ต้องการที่จะเหมือนกับให้ศาลนะคะมอบความยุติธรรมให้เธอว่าจริงๆเนี่ยเธอเสียชีวิตยังไงกันแน่แล้วก็ต้องการที่จะให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์9/11ในครั้งนั้นนะคะแล้วก็พอมันมีหลักฐานสภาพแวดล้อมต่างๆค่ะอย่างที่ฝนได้เล่าไปในข้อแรกนะมันค่อนข้างที่จะแบบคาดคะเนได้ว่าแอนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นจริงๆซึ่งถ้าหากว่าเสียชีวิตแบบนั้นจริงๆเพราะว่าอยู่ในละแวกนั้นแล้วเข้าไปช่วยเหลือคนนะคะตามจรรยาบรรณของแพทย์เนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงว่าแอนเนี่ยก็คือหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์นั้นเหมือนกันค่ะซึ่งครอบครัวเนี่ยก็วิ่งเต้นในเรื่องนี้นะคะมันก็ทำให้ศาลเนี่ยเปลี่ยน คำตัดสินนะว่าจริงๆแล้วแอนเสียชีวิตในวันที่10กันยายนเนี่ยมาเป็นวันที่11กันยายนแทนแล้วก็ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์9/11ในครั้งนั้น ซึ่งบางคนนะคะเขาก็มองว่ามองในมุมมองเนี้ยมันก็คิดได้เหมือนกันแต่คนที่ไม่เห็นด้วยค่ะก็มองว่าการที่ศาลตัดสินว่าเธออาจจะเสียชีวิตไปตั้งแต่เหตุการณ์ก่อนวันนั้นแล้วก็คือคืนวันที่10แล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าด้วยสภาพปัญหาของเธอด้วยนะคะในเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยมันก็มองได้สองแง่สองงามแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะก็ศาลในทางกฎหมายแล้วนะคะรวมถึงหลักฐานที่เจอเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยสามารถสรุปได้ว่าแอนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์นั้นแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะเรื่องราวนี้เนี่ยมันมีผลกระทบแน่ๆนะคะซึ่งอย่างแรกเลยก็คือกับครอบครัวค่ะโดยที่จริงๆในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ถ้าหากว่าจู่ๆนะเรื่องราวนี้เนี่ยมันถูกตัดจบลงตรงที่ว่าแอนเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ในวันๆเลยอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็ยังคงเป็นอีกคดีหนึ่งที่มันเป็นปริศนานะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแอนกันแน่หลักฐานก็ไม่เพียงพอต่อการสืบต่ออีกแต่การที่ทางครอบครัวเนี่ยได้มีการวิ่งเต้นเนี่ยนะคะเพื่อทำให้ถูกตัดสินว่าแอนเนี่ยเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ 911 ในปี 2008 จริงๆเนี่ยมันก็ทำให้ครอบครัวค่ะมีสถานะทางสาธารณะหรือศีลธรรมที่มันดูดีขึ้นนะคะ อันนี้คือจากหลักฐานนะคะที่ได้ไปหามาเนี่ยเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะมันแค่ทำให้เหมือนกับว่าการจากไปของเธอเป็นที่จดจำอะค่ะแต่ในเรื่องของความเสียใจหรือความสูญเสียเนี่ยแน่นอนว่าครอบครัวเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่แหละแต่มันก็ดีกว่าการที่คดีมันปิดไม่ลงหรือไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะว่าจริงๆเนี่ยเธอเนี่ยหายไปหรือเสียชีวิตกันแน่แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะก็การที่ครอบครัวนะคะมีการวิ่งในเรื่องของทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นั้นนะคะมันก็ทำให้ครอบครัวค่ะก็มีการจัดพิธีรำลึกระดับท้องถิ่นนะคะแล้วก็มีการเก็บตัวแอนเหมือนกับเก็บชื่อแอนไว้ในอนุสรณ์สถานนะคะว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์นั้นมันก็อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจในครอบครัวของแอนระดับหนึ่งนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์นะคะพ่วงขึ้นมาด้วยค่ะแต่น่าเสียดายค่ะที่ครอบครัวนี้เนี่ยกว่าจะทำให้แอนนะคะถูกระบุว่าเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็ผ่านพีเรียดที่จะสามารถเบิกเงินจากกองทุนได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยฝนก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปีนั้นนะคะมันมีในเรื่องของเงินเยียวยาด้วยนะคะครอบครัวของเหยื่อจากเหตุการณ์นั้นค่ะปรากฏว่าทุกคนเนี่ยได้รับเงินชดเชยนะคะนั่นก็คือเงินก้อนก้อนหนึ่งนะคะที่ทางรัฐบาลเนี่ยมอบให้กับเหยื่อในเหตุการณ์911ในครั้งนั้นนะคะจริงๆเนี่ยถ้าแอนน่ะถูกเปลี่ยนสถานภาพว่าเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นั้นครอบครัวของเธอเนี่ยก็ควรที่จะได้รับเงินด้วยเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าสถานภาพของเธอค่ะกว่าที่จะร้องเรียนต่อศาลนะคะแล้วเปลี่ยนสถานภาพเป็นเหยื่อเนี่ยมันก็คือในช่วงปี 2008 ค่ะแต่การที่ครอบครัวเหยื่อจะได้เงินในเหตุการณ์นั้นนะคะมันจะต้องส่งชื่อหรือส่งคำขอ ตั้งแต่ปี 2004 แล้วนะคะซึ่งน่าเสียดายนะคะที่เรื่องมันช้าไปนะก็ทำให้ครอบครัวนี้เนี่ยไม่ได้รับเงินก้อนนั้นจากรัฐบาล และผลกระทบในด้านต่อไปค่ะก็จะเป็นในเรื่องของสาธารณะนะคะแล้วก็ความทรงจำของเหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะคือพอมันมีคนคนหนึ่งนะคะเข้ามายื่นคำร้องต่อศาลและเปลี่ยนสถานะนะคะเพื่อให้เป็นเหยื่อในเหตุการณ์นั้นน่ะมันก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะจากคนภายนอกนะคะบางคนเนี่ยก็มองว่าใช้กฎเกณฑ์อะไรมาเป็นการตัดสินล่ะและถ้าหากว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยหายไปและบังเอิญว่าอยู่ในละแวกนั้นถ้าอย่างนั้นสามารถที่จะเรียกร้องให้เป็นเหยื่อในเหตุการณ์ 911 แบบนั้นได้ด้วยหรือเปล่าแถมวันที่กู้เนี่ยก็ไม่ได้เจอร่างด้วยถ้าอย่างนั้นจะขอเอาชื่อของคนในครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นั้นได้ไหมนะคะพอมันมีคนทำหนึ่งคนนะมันก็มีคนสาธารณะอีกหลายคนนะที่เขาก็มองว่าเอ้ยมันไม่แฟร์หรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเธอเนี่ยจะถูกเปลี่ยนว่าเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ 911 แล้วใช่ไหมคะแต่ไอ้ด้วยความที่คนมันก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหลือเกินนะว่าสรุปแล้วแอนเนี่ยความจริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับแอนกันแน่สมมติฐานที่เราสามารถตั้งได้จากเหตุการณ์ที่เล่ายาวมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถกรุ๊ปได้เป็น3สมมติฐานค่ะซึ่งเดี๋ยวฝนเนี่ยก็จะมาสรุปให้กับเพื่อนๆฟังนะคะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถที่จะมาร่วมพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะสมมติฐานแรกค่ะนั่นก็คือสิ่งที่ฝนสรุปไปตั้งแต่แรกแล้วนั่นก็คือแอนเองเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้กับตึก World Trade Center นะคะในวันที่เกิดเหตุค่ะพอมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเธออาจจะกลับไปช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าเธอเนี่ยก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นจริงๆนี่คือสมมติฐานแรกดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะคะสมมติฐาน B ค่ะหรือจริงๆแล้วนะคะแอนเนี่ยเธออาจจะถูก หรือเกิดเหตุอาชญากรรมบางอย่างกับเธอตั้งแต่เช้ามืดก่อนวันเหตุการณ์ 911 แล้วก็ได้นั่นก็คือคืนวันที่10กันยายนนั่นแหละแต่สมมติฐานเนี้ยมันไม่ได้มีหลักฐานทางกายภาพใดๆนะคะมายืนยันอย่างชัดเจนค่ะ มันเลยทำให้สมมติฐานแรกเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่าส่วนสมมติฐานข้อสุดท้ายค่ะนั่นก็คือจริงๆแล้วเธอแอนเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตก็ได้แต่เธออาจจะหายตัวไปนะคะโดยสมัครใจหรือหนีไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าในวันที่ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเธอได้มีการซื้อเสื้อผ้าใหม่ผ้าปูที่นอนรองเท้าต่างๆใดๆนานาซึ่งสิ่งของที่เธอซื้อมาทั้งหมดเนี่ยถ้าหากว่าคนปกติทั่วไปซื้อแล้วก็จะต้องเอามาเก็บไว้ที่บ้านใช่ไหมล่ะแต่ปรากฏว่าสามีของเธอเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าสิ่งที่เธอใช้บัตรรูดไปเนี่ย ไม่ได้มีสิ่งนั้นอยู่ที่บ้านมันก็เลยคิดไปได้อีกแง่หนึ่งค่ะว่าหรือจริงๆเธออาจจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ได้แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะจากในมุมมองของศาลอุทธรณ์ค่ะทั้ง3สมมติฐานเนี่ยมันมีเพียงแค่สมมติฐาน A หรือสมมติฐานแรกเท่านั้นนะคะที่มันดูแล้วมันมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะคะว่าเธอเนี่ยหายตัวไปไหนหรือว่าเธอเสียชีวิตได้ยังไงค่ะถึงแม้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยจะยังไม่พบร่างของเธอก็ตามหรือไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ตาม แม้ว่าในทางชั้นศาลเนี่ยคดีนี้จะปิดจบลงไปแล้ว แต่ในทางของสาธารณะหรือคนทั่วไปเนี่ยก็ยังมองอยู่ดี ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งในคดีปริศนาที่เกิดขึ้นในช่วง 911 แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ แล้วเรื่องราวนี้ก็จบลง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้
ใช่แล้วนะคะ ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ สามารถพูดคุยกันได้ และอย่างที่บอกไปว่า คดีนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคดีเลยนะ ที่สมมติฐานเนี่ยมันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เอามาคุยก็ได้ไม่จบไม่สิ้นเลย
อืม
แล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าสามารถที่จะแบบร้องเรียนเพื่อให้คนที่เสียชีวิตหรือคนหายตัวไปอ่ะมาเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้ด้วย ซึ่งถ้าจะให้พูดอะค่ะคดีเหตุการณ์911เนี่ยถือเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆเลยนะ
อืม
แบบใครพูดถึงอะถ้าจะเป็นสมัยก่อนใครก็รู้จักเนาะ
อืม
แล้วก็พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยฝนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยหรอ แล้วก็เพิ่งรู้อีกว่าเหยื่อทั้งหมดจากเหยื่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ครอบครัวของเหยื่อจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะเขาได้เงินชดเชยจากรัฐบาลด้วยนะ
อืม
ได้เยอะด้วยเขาว่ากันว่า
ก็เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งในเหยื่อที่เสียชีวิตอ่ะก็จะได้รับเงินเออ
อืม ใช่
มันเป็นเหมือนแบบเป็นเงิน
ปลอบใจเหรอหรือเงินปลอบขวัญ
เออ เออประมาณนั้นแหละก็เลยตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าไอการที่เขาอยากจะให้มีชื่ออยู่ในแบบ คนที่สูญหายไปในเหตุการณ์นั้นอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้ ไม่เสียชื่อเสียงหรือเปล่าเพราะว่าเธอเป็นถึงคุณหมอเนาะถ้าจู่ๆเนี่ยตำรวจระบุว่าเธอหนีออกจากบ้านอ่ะ
อืม อืม
มันก็อีกเรื่องเลยนะแต่ถ้าบอกว่าเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในตึก
อืมใช่ใช่
World Trade เนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเออ
มันคือที่เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือชื่อเสียงใช่ไหม
อืม
เออ
มันก็เสียชื่อเสียงนะ เออมันดูเป็นคนละเรื่องเลยระหว่างหนีออกจากบ้านกับเข้าไปช่วยคนแล้วก็แบบเสียชีวิตเออแล้วแถมยังมามีเรื่องเกี่ยวกับการได้เงินชดเชยอีก
เสียชีวิต แต่สุดท้าย
เออแล้วไม่รู้แล้วว่าไหน
แต่ว่าอย่างที่ได้เล่าไปฟ้าของฝนเพราะว่าพอด้วยความที่แบบครอบครัวกว่าจะวิ่งเต้นเรื่องเนี้ยแล้วก็ทำให้แอนเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์นั้นอ่ะมันช้าไปไงมันเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่ได้เงินก้อนนั้นไปค่ะเพราะอย่างที่บอกไปว่าก็พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บอีกไม่กี่ปีถัดจากนั้นเนี่ยเงินกองทุนเนี่ยก็มีการเหมือนแจกจ่ายแต่ว่าเหตุการณ์ของแอนเนี่ยกว่าจะได้ข้อสรุปว่าเธอเป็นเหยื่อมันก็ปี2008แหละก็คือมันช้าไปแล้วค่ะที่จะไปยื่นเรื่อง
อืม อืม อืม
ของเงินตรงนั้น
อือฮึ
แต่เอาจริงๆนะฝนว่าแค่ ชื่อไปอยู่ในเหยื่อเนี่ยมันก็เราก็ได้รับการยอมรับแล้วไหมหมายถึงว่าการสรรเสริญหรืออะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
ว่าเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ใหญ่
อืม
อืม
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่อง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็ถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงเนี่ยมาร่วมพูดคุยเนาะใน part ไดมอนด์เนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงเนาะเพราะว่า
อืม
เนื้อเรื่องของมันเนี่ยจริงๆมันแบบน้อยนะแต่ใน
อืม
part การสืบสวนสืบคดีหรือว่าการที่มีทฤษฎีออกมาเนี่ยไดมอนด์ก็ยกไปอยู่ใน part วิเคราะห์เคสเนาะดังนั้นในวิเคราะห์เคสก็จะแบบยาวกว่าเยอะมากๆ
อืมก็ตอนแรกมานิดเดียวแหละ
อืม เออ
ก็กำลังนั่งนั่งคิดไปคิดมานึกอะไรได้ก็เติม
เออใช่ก็เพื่อนๆลองมาร่วมมาให้ความเห็นนะหรือว่าถ้าใครที่มีเรื่องราวที่อัปเดตมากกว่านี้หรือรู้เรื่องเบื้องลึกที่มากกว่านี้เนี่ยก็มาร่วมกันแบบบอกพวกเราได้นะพวกเราก็จะได้แบบอัปเดตข้อมูลไปด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็เพื่อนๆที่ไปร่วมสนุกเล่นแจกตั๋วรางวัลตั๋วหนังจากสปอนเซอร์ใจดีของพวกเรา C2 น้ำดื่มรักโลกที่แบบใจดีกับพวกเรามาตลอดเนาะเพราะว่าขยันส่งแบบพวกของมาให้พวกเราเอามาแจกให้กับเพื่อนๆที่เป็นแฟนรายการลึกลับจะมาเล่าแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยว
ค่ะ อืม
ดัมมอนกับฝนเนี่ยจะไปทักหาเพื่อนๆนะครับที่ไปเล่นเอาไว้แล้วก็ได้รางวัลแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไปตอบในช่องคอมเมนต์นั่นแหละก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับมาอ่านด้วยจะได้แจ้งที่อ้ยู่กันถูกไม่งั้นเดี๋ยวส่งให้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ได ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าติดต่อไม่ได้นานเกินหลายวันเราจะให้สิทธิ์คนต่อไปแทนแล้วกัน
ได้เลยฮะ
โอเคก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เล่นกันแล้วก็ช่วยไป refresh ดูช่องคอมเมนต์ตัวเองด้วยนะเดี๋ยวจะทักไป
ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนจะลาไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็มารอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ